นี้นะครับผมเป็นกระปุกอะคริลิกคืออยู่แค่ด้านนอกนี่นะผมทำให้ครีมของลูกค้าเนี่ยมีทั้งหมดมากกว่า 2,000 รายการนะครับซึ่งมัน มากมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปของทาง PICKPACK Channel ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปดีๆออกมาให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับ PICKPACK สวัสดีครับพบกับผมออดี้เช่นเคยนะครับผมกับรายการ PICKPACK Review นะครับผมรายการที่จะพาทุกท่านนะครับผมมาแนะนำสินค้าที่มีทั้งหมดอยู่ในร้านของเรานะครับก็คือ PICKPACK Store แห่งนี้มีทั้งหมดมากกว่า 2,000 รายการนะครับซึ่งมีเยอะ มากนะครับผมนี่นะครับผมเป็นกระปุกอะคริลิกนะครับ2ไซส์ นี่ ตัวเล็ก 30 ml นะครับผมตัวใหญ่นี้ 50 ml ครับผมเป็นกระปุกอะคริลิกนะครับอะคริลิกเนี่ยก็คืออยู่แค่ด้านนอกนี่นะครับเนี่ยใสๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะคริลิกนะครับส่วน ตัวฝากับตัวเบ้ามันที่ใส่ครีมเนี่ยตัวข้างในเนี่ยจะเป็นพลาสติก PP นะครับตัวนี้ก็หมุนเปิดได้นะครับผมไว้บรรจุครีมนะครับผมตัวนี้เป็นกระปุกสุญญากาศด้วยนะครับถ้าเกิดปิดบรรจุไปแล้วเนี่ยเวลาคุณลูกค้าใช้เนี่ยปั๊มออกมามันจะครีมของลูกค้าจะออกด้านนี้นะครับทางรูนี้ แล้วก็เอามือปาดใช้งานได้ปกติแล้วก็เมื่อปั๊มไปเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะเป็นสุญญากาศนะครับผมทำให้ครีมของลูกค้าเนี่ยเก็บได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับผมอายุการเก็บนานขึ้นตัวนี้กระปุกสุญญากาศนะฮะ มีให้เลือก2ไซส์นะครับผมอย่างที่แจ้งไป30กับ50ตัวนี้อะคริลิกเนี่ยที่อยู่ด้านนอกเนี่ยคือเขาก็จะช่วยเสริมความแข็งแรงนะครับผมของตัวกระปุกแล้วก็เสริมความสวยงามให้สินค้าดูพรีเมียมขึ้นมีมูลค่ามากขึ้นและช่วงต่อไปนะครับผมกระปุกตัวนี้เราก็จะมาแปลงร่างกันนะครับผมว่าเวลาเราบรรจุจริงหรือว่าเราใส่เป็นสติกเกอร์แต่เข้าไปเนี่ยเรามันจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม นี่นะครับผมเป็น หน้าตาของบรรจุภัณฑ์นะครับผมที่ได้รับการออกแบบสติกเกอร์และฉลากแล้วตัวนี้ก็จะเป็นครีมนะครับผม Snail White นะครับตัวนี้ ครีมที่สกัดจากหอยทากนะครับผมออกแบบสติกเกอร์ตัวนี้ทาง PICKPACK Design ของเราก็เป็นคนออกแบบเองนะครับผมแล้วก็เนื้อสติกเกอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบด้านนะครับแบบ matte ซึ่งเนื้อสติกเกอร์แบบด้านเนี่ยจะให้ความหรูหรามากยิ่งขึ้นเหมาะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นเครื่องสำอางนะครับผมเพื่อทำให้มีดูมีราคามากยิ่งขึ้นคุณลูกค้าสามารถเลือกเนื้อสติกเกอร์ได้นะครับไม่ได้มีแค่แบบด้านอย่างเดียวแบบเงาแบบใสสามารถเลือกได้หมดเลยแล้วแต่ดีไซน์ของคุณลูกค้านะครับใครที่สนใจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการออกแบบฉลากหรืองานพิมพ์สติกเกอร์ออกแบบโลโก้หรือว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์นะครับผมที่อาจจะไม่ใช่กระปุกอะคริลิกแบบนี้อาจจะเป็นขวดแก้วขวดพลาสติกหรือแบบไหนก็ตามเนี่ยสามารถทักเข้ามาสอบถามเราได้นะครับผมที่ Line แอดนะครับ @PICKPACK @PICKPACK นะครับผมจะมีแอดมินคอยตอบคุณลูกค้าอยู่ตลอดเวลาทำการนะครับ8โมงครึ่งถึง5โมงเย็นนะครับผมลูกค้าที่สนใจอยากจะมาดูของจริงนะครับผมตัว packaging จริงๆ อยากจะมาลองตวงขนาดสินค้าดูปริมาตรจริงเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูที่หน้าร้านได้นะครับทางร้านเรามีที่จอดรถให้นะครับสามารถนำมาจอดหน้าร้านได้เลย ตรงนี้นะครับสามารถเข้ามาเวลาทำการเช่นกัน8โมงครึ่งถึง5โมงนะครับผมครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่
เลือกชมได้นะ
EP หน้านะครับผมจะเป็นสินค้าตัวไหนคอยติดตามรับชมก็ได้นะครับ OurServicesServingYourBrand ส่งมอบบริการของเราสู่แบรนด์ของคุณ PICKPACK ยินดีให้บริการครับ